แนะนำตัวครับพี่
ชื่อบุญเลิศรักเจ้าไทยครับ
พี่เอาไมค์นี้เสียงผมดังอยู่ผมไม่ต้องใช้ไมค์
ผมชื่อบุญเลิศรักเจ้าไทยครับ
ครับ พี่อยู่ที่ไหนครับอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮะ
อยู่ซอยประธานเอ้ยซอยสุขุมวิท
ซอยสุภมิตรครับผม
พี่บิ๊กข้างๆเนี่ยข้างซอยกันเลย
เอาข้างๆซอยข้างหลังนี้ใช่ไหมฮะอ๋อพี่เป็นมีปัญหาสุขภาพยังไงครับเป็นอะไรมาก่อน
คือเป็น หมอเขาบอกว่ากระดูกทับเส้น
ครับ
กระดูกทับเส้นประสาท
เป็นมานานหรือยังครับพี่
น่าจะเกือบ2 ปี
2 ปี อ๋อไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วอาการเป็นยังไงบ้างเล่าให้ท่านผู้ฟังหลายท่านที่
มันหลายอย่างอะทั้งปวดทั้งชาทั้งเสียวไปหมดอ่ะมันก้าวขาไม่ออก
เห็นไหมเสียวใช่ไหม อ๋อ
จะเดินไม่ได้เลยจะก้าวขาไม่ออก
ครับ ครับ
มันจะล้มอย่างเดียวอ่ะ
อืม เมื่อก่อนทำงานอะไรครับพี่
ผมก็ทำงานอยู่โรงกษา
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ แล้วเป็นมา2 ปีแล้วไปหาหมอรักษามากี่ที่แล้ว
ก็รักษาอยู่ที่เดียวแหละเพราะว่าประกันสังคมอยู่ที่นี่
ที่เดียว อ๋อครับผม อืมแล้วไปยังไงมายังไงมาเจอกับคอนโทรล เห็นว่าไปไม่ไหวใช่ไหมฮะ
ผมมาที่ร้านในซอยแล้วพอดีปวดนั่งรถแล้วปวดแล้วไม่ไหวก็เลย
ครับ
ขอนั่งตรงนี้ก่อน
เอาไมค์โอเคนะครับเอาขอนั่งตรงนี้ก่อนที่หน้าร้านใช่ไหมฮะ
หน้าร้าน
แล้วได้คุยกับท่านดรไหมฮะก่อนที่จะใช้ได้ฟังไหมฮะ
คือไม่ได้มานั่งฟังคือด็อกเตอร์คุยตรงนี้
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
คือตอนนั้นมันนั่งไม่ได้อะ
ครับ นั่งไม่ได้เลย
นั่งไม่ได้
อ๋อ
คือต้องนอนอย่างเดียวอ่ะ
ต้องนอนอย่างเดียว อืม
คือจะมานั่งยาวๆอย่างนี้ไม่ได้เลย
อ๋อ
นั่งยืนไม่ได้เลย
ครับ ทีนี้ ซื้อไปเลยไหมเอาไปกินเลยใช่ไหมฮะ
เอาไปเลย
เอาไปเลยนะแล้วกินแล้วเป็นไงบ้างฮะวันแรกที่กินไป
ซึ่งวันแรกอาการปวดจะปวด
ปวดปวดมากกว่าเดิมไหม
ก็เพิ่มมาครึ่งหนัก
อ๋อเพิ่มมาครึ่งนึง
ประมาณครึ่ง
ครับแล้วกินไปกี่วันอาการถึงอาการปวดเนี่ยทุเลาลง
ก็ประมาณอาทิตย์ได้
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมฮะพี่ทานวันละกี่เม็ดครับ
ผมทานวันละ4 เม็ด
วันละ4 เม็ดเช้า
เช้าแล้วก็เย็น
เช้าแล้วก็เย็น
กลางวันก็ทานยาแก้ปวดเพราะว่า
อ๋อมันปวดใช่ไหมฮะแต่ว่าปวดเราถือว่าทนได้ใช่ไหมพี่
ก็พอทนได้
ครับ แล้วประมาณสักหมดกระปุกเนี่ยดีขึ้นไหมอาการปวดลดลง
ก็เดินได้ลุกได้
เดินได้ลุกได้
แต่ว่ายังเดินยาวไปอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อครับ
มันยังมีอาการลึงและเสียว
ครับยังเสียวอยู่เนาะ แล้วหมดไปกระปุกเนี่ยเราไปเดินไปไหนมาไหนสะดวกหรือยัง
ก็พอหมดกระปุกที่2อ่ะก็รู้สึกเดินได้ดีหน่อย
ครับ เดินได้ดีเห็นว่าวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาเองใช่ไหม
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มาเองนั่นแหละฮะ อ่า
พี่มิก
นะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนเขามาซื้อของที่บ้านมาซื้อเองปกติแฟนเขาจะมาซื้อให้
ครับ อ๋อปกติเนี่ย แฟนมาซื้อครั้งแรกนี่แฟนมาซื้อ
ครั้งแรกมาด้วยกันเพราะว่าผมพักอยู่ตรงนั่งพักอยู่ตรงนี้ก็ซื้อไปเลย
มาด้วยกัน ครับ ซื้อไปเลย
พอกระปุกที่สองแฟนก็มาซื้อให้
อ๋อกระปุกที่สองแฟนมาซื้อให้
พอมายังไม่ได้
ยังไม่ได้ พอกระปุกที่สามได้มาเอง
มา
วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเองนะผมว่า จอดอยู่ข้างหน้านะฮะวันนี้นะถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วและปัจจุบันนี้ดีขึ้นมากขนาดไหนฮะ
ก็ประมาณ 70% แล้วแหละ
70% ใช่ไหมฮะ
กินวันละกี่เม็ดอะคะ
ก็มันเป็น 4 เม็ดครับ
4 เม็ดเหมือนเดิมครับ นะ
ถ้าเราอยากหายเร็วเรากินเร็วกินเยอะกว่านี้ได้ไหม ได้ไหมคะดร
คือมันจะปวดนะครับนะคือจะปวดมากว่าตอนนี้คือถ้ากินนี่มันก็เริ่มกระดูกเริ่มดีขึ้นใช่ไหมฮะ
อาการปวดมันจะปวด
ครับปัจจุบันนี้ก็ยังปวดอยู่
คืออาการกินของยาแล้วมันไม่ปวดแล้วคืออาการเดิมปวดเดิมยังมีอยู่
อ๋อ อาการเกิดจากการกินคอนโทรลเนี่ยนะครับมันไม่มีเพิ่มขึ้นแต่ว่าอาการเกิดที่มันปวดอยู่เก่าเนี่ยมันมีอยู่แต่ไม่เยอะ
ไม่มีเพิ่ม มันยังมี แต่ยังไม่เยอะ
อ๋อครับก็ไปไหนมาไหนสะดวกขึ้น
ก็ดีขึ้นกว่าเก่า
ครับเอาละครับนะนี่คือกรณีศึกษานะครับอ้าวก่อนจากกันอยากให้พี่อะไรนะผมจำชื่อพี่ไว้หน่อยพี่บุญเลิศนะอยากให้ฝากนะครับก็แบบท่านผู้มีเกียรติที่มาฟังวันนี้อยากให้ฝากนิดนึงนะครับว่าคอนโทรลเป็นยังไง
ผมก็ว่ารู้สึกกินแล้วมันดีอะครับ
ครับ แนะนำทุกท่านหน่อยว่า ควรจะกินไหม
คุ้มไหมพี่
ผมว่าก็ว่าคุ้มนะ
ใช่ไหม
คุ้ม
คุ้มนะครับนะกับอาการปวดที่เป็นมาเป็นปี2ปี
แพงไหมครับ
นะครับ
ราคาแพงไหมครับ
ถ้ากินแล้วหายไม่แพงครับ
<laughs> โอเค
นะครับโอเคครับยังไงก็ขอบคุณพี่บุญเลิศมากๆนะครับ